สวัสดีครับ ไปกับป้อมครับ สวัสดีท่านพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ย้ายไซต์งานครับ อ่า ไปอีกหน้างานหนึ่งนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าหน้างานใหม่เนี่ยสิเป็นไหนนะครับ มันก็บ่ได้ใหม่หรอกครับ มันก็เขาก็เฮ็ดไว้แล้วแบบนี้แหละ เพียงแต่ว่าไปเก็บงานให้มันเสร็จซื่อๆครับ เนี่ย โรจนะสองบ่อวิน โอ้ยเช้ามานี่รถหลายหลาย เข้าไป ตอนนี้หกโมงสี่สิบครับ อีหยังแวบๆอีหยังแวบๆว่าหั่น <laughs> น้ำมันก็จักสิพอบ่พอเด้อ ฮอดปั๊มบ่เนาะฮอดปั๊มบ่เนาะไปครับขอตัวขับรถก่อนครับ เข้ามาในนิคมแหละครับ ติดถนนเอ่อสามสามหนึ่งนะครับ ตรงมาบปูนะครับ แต่โรงงานนี่บ่แม่นเด้ บรรยากาศดีนะครับ ติดภูเขาเลย มาแล้วครับ มานำรถแหละครับ ลูกพี่ผมครับ งานโครงเหล็กทั้งนั้นเลยครับ งานเหล็กทั้งนั้นเลย ย้ายของแล้วครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะ ใส่คานนะครับคานข้างบนนะครับ ย้ายของ นะครับ เพิ่งมามื้อแรกครับหน้างานนี้เพิ่งมาครั้งแรกเลย ก็เดี๋ยว เบิ่งสโคปงานก่อนว่า สิเป็นจั่งใดนะครับแต่ก็น่าสิบ่มีอิหยังมากมายหรอกครับ น่าสิ ทั่วไปนะครับ ลักษณะงานทั่วไป คนงานก็โอ้ย มีอยู่สี่ห้าคนนี่แหละครับคนงานช่างประกอบก็ได้ ตรงนี้เป็นงานรายเดือนนะครับ เห็นว่านะเป็นงานรายเดือนนะครับแต่เป็นงานรถเล็กนะครับเป็นงานยี่สิบห้า คือเก่า ก็ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับเข้าไปเบิ่งกันหลายๆนะครับ ผ่านกฎแล้วนะครับผ่านกฎผ่านการ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube หมดแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณ ทุกสายงานอาชีพนะครับ ที่ ให้ความสนใจครับช่องน้อยๆช่องนี้นะครับจั่งใดก็ฝากติดตามให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็สิได้มี คอนเทนต์ให้ เบิ่งเรื่อยๆนะครับอาจสิ เอ่อเป็นงานทั่วไปแน่งานด่วนแน่นะครับแต่ว่างานด่วนนี่ต้องรอรอกลับไป ไปรออยู่หน้าร้านนะครับ ถ้าอยู่งานประจำแบบนี้ส่วนหน่อยครับสิได้ สิมีงานด่วนเข้ามาให้เบิ่งนะครับ ต้องกลับไปอยู่หน้าร้านนะครับ จั่งใดก็อดทนรอเบิ่งให้เด้อครับก็ต้องมี มีช่วงล่ะครับ ช่วงที่ได้กลับไปแล้วก็ น่าสิมีงานงาน เคสแบบ อ่า กู้รถอีกนะครับ ก็สิพยายามสรรหามาให้เบิ่ง นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ เบิ่ง พวกนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อครับเด้อ ไปกับป้อมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็น่าสิเอาไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบื่อกันซะก่อน ครับ แล้วก็มีบรรยากาศ การเฮ็ดงานนะครับ บรรยากาศรอบๆรอบๆที่ทำงานนะครับก็เป็น ภูเขานะครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ ครับ ติดภูเขาเลยนะครับ เป็นตาขึ้นไปหาหน่อไม้ครับ นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ ของผู้ใดบ่รู้ครับ มีอยู่สามคัน ฝั่งทางนี้หน้างานผู้ใดบ่รู้เดี๋ยวสืบถามมันก่อนนะครับ คันเห็นคลิปนี้ก็ทักทายกันได้เด้อครับเด้อ ใส่งานข้างๆนะครับ อาชีพเดียวกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ ไปกับป้อม สวัสดีครับ